ค่ะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ กระทรวงศึกษาธิการร่วมกับกองบังคับการตำรวจจราจร กองบัญชาการตำรวจนครบาลจัดกิจกรรมส่งเสริมเยาวชนลูกเสือจราจรค่ะบำเพ็ญประโยชน์ช่วงเทศกาลสงกรานต์รณรงค์การขับขี่ปลอดภัย และช่วยเหลือสังคมตามอุดมการณ์ของลูกเสือค่ะ นายสุภกรวงศ์ปราดรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการในฐานะเลขาธิการสำนักงานลูกเสือแห่งชาติกล่าวว่าสำหรับโครงการส่งเสริมกิจกรรมเยาวชนลูกเสือจราจรบำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือสังคมนั้นจะช่วยลดอุบัติเหตุการใช้รถใช้ถนนที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งลูกเสือเนตรนารีที่เข้าร่วมโครงการได้ผ่านการฝึกอบรมทบทวนธาตุสัญญาณจราจรแล้วทุกคนโครงการนี้จะเริ่มลงพื้นที่ปฏิบัติงานจริงในเขตกรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียงในวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ค่ะซึ่งตั้งเป้าหมายที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องกฎจราจรการปฏิบัติตนตามวินัยจราจรและสามารถช่วยเหลือผู้อื่นในสังคมได้ส่วนกิจกรรมของโครงการจะมีขึ้นดังนี้ในวันที่ เก้า เมษายน จะเชิญลูกเสือที่ผ่านการอบรมมาทบทวนบทบาทภารกิจของจราจรเพิ่มเติมและในวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด เมษายน จะออกปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายณบริเวณแยกสัญญาณไฟจราจรใกล้กับบริเวณสถานศึกษารวมถึงจุดบริการหลักๆจะมีใน สี่ พื้นที่คือท่าอากาศยานดอนเมืองสถานีขนส่งสายใต้สถานีขนส่งหมอชิดและสถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะ
อันนั้นก็จะตัดสอนให้กับลูกเสือซึ่ง
วันนี้ผมได้รับมอบหมายจากท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการให้มาแถลงข่าว กิจกรรม ดีๆนะครับที่จะมีขึ้นในช่วงของ ปิดเทอมนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือเป็นช่วงที่มีเทศกาลสงกรานต์นะครับซึ่งเราถือว่าจากสถิติ เหตุการณ์อุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นตามท้องถนนนะครับจากที่ผ่านมานั้นเนี่ยปีที่แล้วนั้นมีผู้เสียชีวิตถึงสามร้อยยี่สิบเอ็ดคนนะครับบาดเจ็บหลายพันคนนะครับรวมทั้ง สองพัน กว่าครั้งนะครับทำอย่างไรได้ที่จะสามารถที่จะลดอุบัติเหตุเหล่านี้ลงได้นะครับทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับร่วมกับกองบัญชาการตำรวจนครบาลและกองบัญชาการ กองบังคับการตำรวจจราจรรวมถึง สำนักงานลูกเสือแห่งชาตินะครับ และมูลนิธิต่างๆทั้ง รวมทั้งภาคเอกชนด้วยนะครับได้ร่วมกันรณรงค์ในเรื่องนี้จัดกิจกรรมต่างๆโดยเฉพาะในช่วงของ ช่วงปิดภาคเรียนนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมที่จัดขึ้นเนี่ยถึงสองร้อยเจ็ดสิบสี่โครงการทีเดียวนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนทั้งหลายรวมทั้งบุคลากรทางการศึกษาทั้งหลายนั้นได้มีกิจกรรมไม่ให้ว่างเว้นกับจากไปใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ กิจกรรม โครงการส่งเสริมเยาวชนลูกเสือจราจร บำเพ็ญประโยชน์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นั้นเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งในสองร้อยกว่ากิจกรรม นะครับที่เป็นนโยบายของพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่จะดำเนินการในเรื่องนี้ ในกลุ่มของจิตอาสาในเรื่องของการบำเพ็ญประโยชน์ครับคือกิจกรรมในช่วงภาคฤดูร้อนเนี่ยเราแบ่งออกเป็นสาม สาม สามเรื่องใหญ่ๆกลุ่มที่หนึ่งคือเรื่องของส่งเสริมในเรื่องของการเรียนการสอนนะครับไปเสริมจากที่เรียนตามปกติมาก็ไปส่งเสริมในเรื่องการเรียนการสอนในกลุ่มที่สองเป็นเรื่องของการส่งเสริมในด้านทักษะชีวิต นะครับเช่นลูกเสือยุวกาชาดเนตรนารีไปเข้าค่ายอะไรต่างๆเสริมเพิ่มเติมในเรื่องของทักษะชีวิต กลุ่มที่สามนั้นเป็นเรื่องของกิจกรรม อาสาจิตอาสาที่จะไปบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคม นะครับเพราะฉะนั้นการการจัดกิจกรรมของเราในเรื่องของเยาวชนลูกเสือจราจรนั้นก็อยู่ในกลุ่มที่สามนี้อยู่ในกลุ่มที่สามซึ่งได้รับการสนับสนุนมากมายจากสถานศึกษาต่างๆเป็นจำนวนมากนะครับกิจกรรม ผมจะขออนุญาตเรียนกว้างๆนะครับกิจกรรมนี้ก็เป็นการที่เรามีโครงการ อบรมลูกเสือจราจรมาเป็นจำนวนมากแล้วนะครับหลายโรงเรียนแล้วก็ลูกเสือที่ผ่านการอบรมจราจรนั้นมีจำนวนมากนะครับโดยได้รับความสนับสนุนจากกอง กองบังคับการตำรวจจราจรนะครับแล้วก็ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลให้การสนับสนุนเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับทีนี้ทำอย่างไรเราถึงจะสามารถที่จะนำเด็กเหล่านี้ที่ผ่านการอบรมแล้วเนี่ยมาปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดประโยชน์กับสังคมได้อย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนวันนี้ครับเรามี ไปเห็นเป็นรูปธรรมแล้วนะครับได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับจะจัดกิจกรรมขึ้นในระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด เมษายนนี้ครับก่อนสงกรานต์นะครับโดยในวันที่เก้านั้นเราจะ เชิญให้โรงเรียนนั้นคัดเลือกลูกเสือที่ผ่านการอบรม เรียบร้อยแล้วมาทบทวนกันสักวันหนึ่งนะครับถึง ท่าทางหรือ กฎกติกาอะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะออกปฏิบัติหน้าที่จริงในช่วงของวันที่สิบและวันที่สิบเอ็ด